ตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมอแมนพลังเลขก็ตรวจการบ้านกันนะครับตรวจการบ้านสำหรับเลขที่ให้ไปนะครับนะก็ มากันแบบรวดเร็วนะฮะ <laughs> งวดนี้นะครับ213388นะครับนะก็ เลขหน้า3ตัวมี826แล้วก็116นะครับเลขท้าย3ตัวมี167แล้วก็662ส่วนเลขท้าย2ตัวก็คือ06นั่นเองนะครับในส่วนเลขที่เข้านะครับนะอันแรกเลยนะครับก็คือเลขปิงปองของเราเองนะครับเลขปิงปองนะฮะเลขปิงปองเนี่ยก็ให้สำหรับสมาชิก YouTube นะครับเดือนละ100นะครับวิธีสมัครก็สมัครใต้คลิปนี้เลยนะครับก็เดือนละ100นะครับนะหมอแมนก็จะให้เลขปิงปองทุกวันที่1วันที่16นะครับก็คือ ให้ของสลากไทยนะแต่จริงๆปิงปองจะจับทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเรื่องของสมาชิกกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนั่นแหละนะครับที่โปรโมทกันทุกคลิปอยู่แล้วนะครับก็มีเลขปิงปองให้เนาะก็ให้ตอนเช้านะครับของทุกเช้าเลยในรอบนี้นะครับนะวันที่2พฤษภาคมให้ไป960ปรากฏว่านะเลขเข้า สลากกินแบ่งกินแบ่ง <laughs> กิงแบ่งจะกิงแบ่งนะจะเป็นคงจริงซะแล้ว <laughs> สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็คือของไทยเรานะคือเลขท้าย2ตัวนะครับ06นะครับ06นะปิงปองเข้าไปเข้าอีกแล้วนะ ปิงปองเข้าอีกแล้วเข้าก่อนเข้าอะไรนะ85นะมือแม่นไหม <laughs> นะครับแล้วก็รอบนี้เข้า06นะครับนะมาแม่น จับเองเลยนะภาวนาจิตเลย ภาวนาจิตเลยนะขออันนี้ขอเป็นหวยไทยนะสลากไทยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสื่อสารนะครับคุยกับผีบ้านผีเรือน <laughs> นะครับนะก็เข้าไปนะครับสำหรับ06นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของ เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลที่น่าสนใจนะครับคือ หมอแมนเนี่ยมีคลิปที่เป็นคอนเทนต์ที่เพิ่งคิดขึ้นมาใหม่นะครับทำลงไปครั้งแรกเมื่อวันงวด1เมษายนนะแล้วก็ งวด1เมษายนก็ทำเลขเบิ้ลที่น่าสนใจใช่ไหมอุ้ยคลิปนั้นคนดูเยอะมากเลยนะ ยอดดูแบบแสนวิวเลยนะนะครับก็ถือว่าเยอะ แล้วก็ งวดที่แล้วเนี่ยลืมทำนะงวดที่แล้วลืมทำนะครับเพราะว่าดูแล้วแบบอาจจะแบบเฮ้ยดูไม่น่าจะเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่างวดที่แล้วเนี่ยมีเบิ้ลมา227นะ ก็เสียดายนะ รอบนี้ก็เลยไม่พลาด นะครับก็ลองมานั่งคำนวณ นั่ง พินิจพิเคราะห์นะพิจารณาดวงดาวดูนะครับก็เลยได้เลขเบิ้ลมา3ชุดนะครับก็คือ55 88แล้วก็77นะครับก็เป็นเลขก็คือ5กับ8กับ7เนี่ย3ตัวเนี้ยนะมีสิทธิ์ที่จะเบิ้ลมากกว่าเพื่อนละปรากฏว่า มา88เว้ย แต่เขามาด้านบนนะด้านบนนะครับก็คือตามช่องทางธรรมชาติแล้วกันอันเป็นที่รู้กันนะครับเขามา388ข้างบน นะครับก็ปรากฏว่าเข้า88เนาะ นะครับแล้วก็ สำหรับคลิปเลขเบิ้ลเนี่ยก็จะลงให้ใน YouTube แล้วก็ใน แฟนเพจ Facebook นะครับ ในแฟนเพจ Facebook อ่ะคลิปนี้คนดูเยอะมากเลยนะที่หมอแมนออกอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับคนดูไป 800,000 กว่าวิวแล้วอ่ะโอ้โหเยอะมากนะครับยอดวิ่งมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะทะลุล้านวิวหรือเปล่านะครับเพราะว่าเลขดันเข้าด้วยนะในคลิปนะเนี่ย558877ที่ให้ไปนะครับ แล้วก็ อีกกระดานหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือดาวเด่นจากราศีนะครับดาวเด่นจากราศีเนี่ยคือไปเข้าเลขท้าย3ตัวนะครับว่าเลขท้าย3ตัวจะมี167ด้วยนะ167นะครับหมอแมนก็มีนะครับดาวเด่นจากราศีเนาะให้ไป5 1 6 7 4 8นะครับแล้วก็เลขยามนำโชคนะจริงๆเลขยามนำโชคเนี่ยเลขยามนำโชคต้อง ดูทั้งชุดแผงแล้วก็ชุดหลักด้วยนะครับว่าชุดหลักเนี่ยให้ไป614นะครับแล้วก็ชุดแผงเนี่ยจะมีนะครับที่แผงเป็น4เป็น7เป็น6อะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิด ดูตามผังนี้ก็เข้านะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะแค่เอามาให้ดูเฉยๆว่า มันอยู่ ในสูตรใน หลักวิชาที่ใช้นะครับแต่ที่เน้นจริงๆจะเป็นพวกที่ให้ไม่ได้เยอะหรอกครับให้แบบ3ตัวอย่างปิงปองอะไรพวกนี้หรือเลขสูตรนำโชคนะครับเลขสูตรนำโชคก็ไม่เข้างวดนี้ให้ไป624นะครับแต่เข้ามาเนี่ย เลขท้าย2ตัวเข้ามา662อย่างเงี้ย จริงๆก็เฉียดเฉียดไปนะครับเลขท้าย2ตัวมา06เงี้ยจริงๆเลข6ก็มานะสำหรับเลขสูตรนำโชคที่ให้แต่ว่า เลขอื่นไม่มานะครับเอาเป็นว่าเข้าประมาณนี้นะครับเลขราศีเลขวันเกิดไม่เข้านะครับงวดนี้นะครับก็อาจจะมีการเก็งผิดนะเก็งผิดมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องไป หมั่นทำบุญซะหน่อยนะหมายถึงตัว หมอแมนเองนะครับตัวคนให้เลขเองต้องไปทำบุญซะหน่อยนะครับจริงก็ล่าสุดก็ไปทำบุญมาด้วยนะ ก็เป็นว่าสำหรับทางช่องทางนะครับใครที่อยากจะได้แบบ เอ้ยอยากได้เลขสูตรประจำวันที่1วันที่16นะครับหรือว่าอยากได้เลขปิงปองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฉพาะวันที่1วันที่16เนี่ยสามารถเข้า สมาชิก YouTube ได้คือสมัครกับทาง YouTube เลยนะครับหลายๆท่านเนี่ยเข้าใจผิดนะ บางท่านมีบางท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะว่าแบบ จะมาจ่ายเดือนละ100เนี่ยคือจะมาโอนให้หมอแมนเดือนละ100อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอดไลน์มาอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แล้วก็เนี่ยทางนี้ก็ขึ้นชัดเจนแล้วนะว่า นะถ้าเกิดว่า จะเข้ากลุ่มไลน์เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนาะ555 บาทอยู่ตลอดชีพมีวอลเปเปอร์มอบให้เหมือนท่านแบบ ซื้อวอลเปเปอร์ ซื้อวอลเปเปอร์มงคลว่าวอลเปเปอร์เนี่ยหมอแมนเนี่ยออกแบบเองนะออกแบบตัวเลขเองออกแบบพวกภาพไพ่ภาพอะไรพวกนี้เองนะครับ ก็ลองไปใช้ดูอ่ะก็เหมือนท่านซื้อวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยแล้วก็ได้เข้ากลุ่มอย่างเงี้ยครับในกลุ่มเนี่ยจะมีเลขทุกวันย้ำว่าทุกวัน มีเลขเด่นประจำวันนะครับมีเลขเพื่อนบ้านเลขเพื่อนบ้านมีเลขปิงปองให้ทุกวันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการตีเลขความฝันให้ด้วยในกลุ่มนะ ตีเลขความฝันก็ทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3ท่านก็ถามความฝันมาได้เลยแล้วหมอแมนจะตีเป็นเลขให้นะครับตอนนี้ดูแลสมาชิกอยู่รวมๆแล้วเนี่ยก็เกือบ 2,000 คนนะครับนะเพราะนั้นเนี่ย ทำงานทุกวันนะหัวฟูหมดแล้วนะ ส่วนกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนี่ยพวกเรามีสมาชิกอยู่ตรงนี้400กว่าคนนะครับในกลุ่มคือบางคนอาจจะไม่กล้าเข้าบอกเอ๊ะยังไงเขา ไม่มั่นใจบางคนไม่รู้จักหมอแมนนะครับหมอแมนพลังเลขนะครับก็อยู่ใน YouTube มาประมาณสัก 7-8 ปีแล้วนะครับ <laughs> ก็ลองเข้าไปดูนะฮะเดี๋ยวตีเลขความฝันให้ถ้าเผื่อท่าน ฝันแล้วก็ ไม่รู้จะ เอาเลขไหนมาซื้ออะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น ที่สำคัญก็คือนี่แหละเลขเด่นประจำวันทุกวันแล้วก็เลขปิงปองให้ทุกวัน ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับจะนำไปลุ้นหวยอะไรหรือว่าจะเอาไปเป็นเลขแบบเฮ้ยเลขเด่นที่ใช้แบบประจำวันอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยแล้วแต่ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือการตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่2พฤษภาคม2568นะครับแล้วก็เดี๋ยวงวดถัดไปนะเลขสูตรถัดไปก็จะทยอยลงให้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปเกี่ยวกับการดูดวงคลิป ดาวย้ายพวกนี้ ดาวพระราหูย้ายราศีนะครับดาวพฤหัสย้ายราศีดาวเสาร์ย้ายราศีเนี่ยจะบังเกิดในเดือนพฤษภาคม68นี้ทั้งสิ้นเลยนะครับดาวตรีเทพเนี่ยย้าย ซึ่งนะครับหลายๆคนชอบที่ดูดวง เพราะหมอแมนก็เป็นโหรนะก็มีหน้าที่แบบดูดวงให้ทุกท่านอย่างเงี้ยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากติดตามกันนะครับใน เรื่องของการพยากรณ์ดวงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยหมอแมนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกลับมารับคิวดูดวงแบบส่วนตัวได้นะครับ หลายคนถามมาแบบโอ้โห inbox มานะฮะแล้วก็แชทไลน์มาบ้างอะไรบ้างขอแบบดูดวงนะจะมาจองคิวดูดวงใช่ไหม นะครับก็ต้องเรียนให้ทราบตรงนี้ว่าในอดีตเนี่ยหมอแมนเนี่ยนะครับทำหน้าที่โหรนะฮะดูดวงเลี้ยงชีพนะครับดูดวงเลี้ยงชีพนะครับนะก็ค่าดูเนี่ยก็ประมาณ 1,000 1,500 บาทอะไรเงี้ยครับโดยประมาณนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้รับนะตอนนี้ไม่ได้รับไม่ได้ว่าเลิกรับนะแต่ว่างดมาเข้าปีที่4แล้วนะครับ <laughs> บางคนบอกอาจารย์เลิกดูดวงเหรอไม่ได้เลิกนะครับ แต่พอ ทำคอนเทนต์นะทำนู่นนี่นั่นอะไรมันหลายอย่างนะครับมันก็เลยไม่สามารถจะจัดสรรปันส่วนนะเวลานะที่จะไปดูดวงตรงนั้นได้เพราะว่าการดูดวงให้กับคนแต่ละคนเนี่ยนะครับจะต้อง ใช้ พลังงานเยอะมากนะครับแล้วก็เราต้องโฟกัสเยอะค่อนข้างมากต้อง concentrate คือแบบว่าต้อง จิตเนี่ยจะต้อง จิตเขาเรียกว่าจิตของเราเนี่ยมันจะ ต้องยึดกับลูกดวงอะนะครับว่าเรื่องราวเขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยต้องการที่แก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นโอ้มันจะต้องอุทิศ เวลานะฮะแล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับ ซึ่งหมอแมนทำตรงนั้นมาหลายปีนะ 7-8 ปีนะครับก็อิ่มตัวในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็งดรับอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะอยากดูหรือไม่อยากดูตอนนี้หมอแมนงดรับอยู่ <laughs> นะยังไม่ได้รับนะครับแต่เดี๋ยวถ้ากลับมารับเมื่อไหร่นะครับถ้ากลับมารับคิวดูดวงเมื่อไหร่ก็จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับจะรีบแจ้งให้ทราบใน YouTube นี่แหละนะครับไม่ได้ไปไหนไกลแต่ตอนนี้นะขอมุ่งมั่นในการทำคอนเทนต์ก่อนเพราะว่าลำพังเนี่ยนั่งทำคลิปแล้วก็งานให้เลขในแต่ละวันนี้คือทั้งวันนะหมดวันแล้วนะครับ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวถ้ามี จังหวะดีๆอะไรเงี้ยถ้ากลับมารับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาเป็นว่าฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องการดูดวงแล้วก็เรื่องเลขมงคลเลขนำโชคต่างๆนะครับกับช่องนี้ครับหมอแมนพลังเลขนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ